สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ วันนี้ค่ะ คลิปนี้นะคะ อยู่กับอุมอิมนะคะ แล้วก็พิมพ์เช่นเคย
พิมพ์ค่ะ
เย้นะคะ ก็เปิดคลิปเลยนะคะ เห็นสองคันงามๆด้านหลังนี้นะคะแน่นอนเอาใจสาวก
ใช่แล้ว
FC นะจ๊ะ Civic FC ใครที่มองหาอยู่อยากได้ วันนี้มีสองรุ่นนะพี่พิมพ์เนาะ
ถูกต้องค่ะ
มาเทียบกันให้เห็นจะจะเลยนะจ๊ะว่าเออ มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะ แตกต่างกันยังไงฟังก์ชันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เป็นคนละปีกันเนาะใช่ไหมอ่า
ใช่แล้วค่ะ รถปีเก่านะคะไม่ได้เป็นปีเก่ามากนะ
ค่ะ
เป็นปีกลางๆนะคะ
อ่า
รวมถึงรถปีใหม่ๆนะของเรานะ
ค่ะ
เราเอามาเทียบให้ดูกันเลยนะคะ ว่าแต่ละคันนะคะ มีข้อแตกต่างยังไงบ้าง่อ่ะ
ใช นะคะ
รถเดิมๆของเราเนี่ยปี สิบห้า นะคะคันนี้เนาะมีอะไรบ้าง
อ่ะ
แล้วคันนี้ปี
ค่ะ
สิบเก้า นะคะ มีอะไรแปลกใหม่บ้าง วันนี้เราจะพาไปดูนะ
ใช่ นะคะ
อ่ะ ก่อนไปเดี๋ยวเราแจ้งโปรโมชั่นก่อน
ค่ะ อ่าโอเคนะคะ
นะคะโปรโมชั่นของทางร้านเรามีอะไรบ้างพี่อุ๋มอิ๋ม
โปรโมชั่นนะคะเหมือนเดิมเช่นเคยเลยนะคะ ทั้งสองคันนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเป็นแค่ หนึ่งพันบาทเท่านั้นอ่าแบงค์พันใบเดียวนะคะ
หนึ่งพันบาท
วันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของ Civic ได้แล้วนะ ไม่ว่าจะคันไหนก็ตามนะคะนอกจากนี้ถ้าคุณบอกเป็นพนักงานประจำมีสลิปคาร์บอนอ่า
อ่าพิเศษมากอันนี้
พิเศษมากๆเลยนะคะ วันนี้ถ้าคุณมาหาเราเป็นที่นี่ที่แรกนะคะเฮียใจดีช่วยผ่อนให้ไปเลยอีกหกงวดนะคะ หรือจะรับเป็นส่วนลดก็ได้ใช่ไหมเอ่ย
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วนะคะ
ใช่ไหมหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทแล้วถ้าเป็นสลิปคาร์บอน
ถูกต้องค่ะ
อ่านะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่นะคะ หนุ่มๆอยากได้แบบ FC Civic นะไปแต่งหล่อๆอ่ะห้ามพลาดคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราเทียบกันให้เห็นเลยค่ะว่ารวมไปถึงเนี่ยราคาก็แตกต่างกันนะคะ คันไหนอยู่ในงบประมาณของคุณ คันไหนโดนใจของคุณอย่าพลาดคลิปนี้อ่า
ใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มที่คันแรกกันก่อนอ่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะคันไหนดี
เราเอาโฉมเดิมก่อนละกันอ่า
อ่าโอเคนะคะ
นี่เลยนะคะสำหรับ Honda Civic คันนี้นะคะ เป็นรถสองอ่าปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะ รุ่น S นะคะ
ค่ะ
อันนี้ตัวเดิมเลยนะคะทุกคนจ๋า
อ่าฮะ
คันนี้นะดีไซน์นะคะ สีได้สีบอลเงินแบบนี้เลยนะคะ
อ่า
คันนี้ด้านหน้ามีอะไรบ้าง
ด้านหน้ามีทะเบียนรถค่ะ
อ่ะ มีทะเบียนรถจ้ะ <laughs> มีกระจังหน้ามีสีสวยๆ
หน้ากระจังหน้า แบบนี้นะคะ จากสีดำนี้แต่กับโครเมียม แล้วก็เป็นตาฮอนด้านะคะอ่าไฟอ่ะด้านนู้นไหนพี่พิมพ์อธิบาย
อ่า อ่า ไฟนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะ อ่ะ ไม่ใช่ไฟตัดหมอก
ค่ะ
ไฟโปรเจคเตอร์ แหม เห็นสีเหลืองๆไม่ได้เลย ไฟไฟตัดหมอกอย่างเดียวนะคะ
อ่า
อ่า ด้านหน้านะคะ มีไฟนะคะ
ค่ะ
สามขนาดนะคะ ตรงนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ และด้านนี้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ ทุกคนจ๋า
ค่ะ
ดีไซน์ด้านหน้าตัวเดิมนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ
อ่ะ
แต่คันนี้พิเศษมาก
ยังไงคะ
คันนี้เขาเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนแม็กมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ เปลี่ยนมาให้แล้ว
อ่า นี่เลยนะคะ แม็กใหม่ๆนะคะ รวมถึงยางนะคะ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ สำหรับคันนี้นะ ดีไซน์ล้อสวยมากๆนะคะ อ่ะด้านข้างของเขานะคะ ตรงนี้จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ ติดตั้งไฟเลี้ยวมาพร้อมกันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบมือนะคะ พับเอานะคะ พับเปิดออกได้ด้วยด้วยมือนะคะ ไม่ใช่ไฟฟ้านะทุกคนอ่ะแล้วก็ดีไซน์ด้านหลังนะคะ ตัวนี้อ่านี่เลยนะคะดีไซน์ไฟด้านหลัง จะเป็นไฟธรรมดาปกติเลยนะคะ ไฟเบรกไฟเลี้ยวนะคะ
อา ค่ะ
รวมถึงมีนี่เลยนะคะโลโก้ของ Honda รวมถึงตัวบอกเครื่องยนต์ของเขานะคะหนึ่งจุดแปด
อืม นี่
คันนี้นั่นเองนะคะ
ไอ วี Tech อา
อ่าก็สำหรับคันนี้บอกเลยนะว่าราคาไม่แรงนะคะ
ค่ะ
คันนี้ราคาไม่แรงนะ เป็นรุ่น S นะคะทุกคนใครที่สนใจคันนี้นะ ก็จับจองเป็นเจ้าของได้ด้วยงบ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน
อะ ไปดูภายในกันบ้างนะคะ
คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ของเขานะ รองรับ อี แปดสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนืจ๋าสำหรับ
อ ม ก็สำหรับ
Honda Civic คันนี้
ใครที่แบบอยากประหยัด ๆ เนาะ อุ๊ย หนาวมากเลยอะ
แอร์เย็นมาก
จริง
อ่ะก็สำหรับภายในนะคะคันนี้
ค่ะ
ดีไซน์ด้านในของเขานะคะ ได้เป็นโทนสีดำนะคะ
อะฮะ
ตั้งแต่คอนโซลเลยคอนโซลเนี่ยกว้างมากๆนะคะ
ค่ะ
คันนี้เขาออกแบบดีไซน์นะคะคอนโซลให้ดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ
อะฮะ
แล้วก็ด้านนี้นะคะจะมีในส่วนของหน้าจอนะคะ
ค่ะ
หน้าจอตรงนี้นะจะแสดงแสดงผลหลายอย่างเลยนะ
อ๋อ
เราสามารถปรับเลือกได้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยอ่ะตอนนี้นะคะหน้าจอบอกว่า door open ก็คือประตูเปิดอยู่นะคะ
ก็คือ ประตูเปิดไว้นะคะ อาเราจะมาสอนภาษาอังกฤษกันนะ <laughs>
มันจะแจ้ง จะแจ้งบอกเลยนะว่าเราเนี่ยไม่ได้ปิดประตูข้างในนะคะ
อา
มันจะมีการแจ้งเตือนแบบนี้
บอกเลย อา นะคะ ก็คือประตูหลังด้านขวานะคะ เปิดไว้เนาะ อย่างงี้ แล้วก็จะเป็นบอกแบบเลขความเร็วนู่นนี่นั่น แล้วก็เป็นแบบเตือนต่าง ๆ ว่าเป็นแบบ อ่า พวกแบบอะไรอะ สัญญาณเตือน อย่างงั้นอย่างงี้นะคะเออ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค
แล้วก็คันนี้นะคะ วิทยุได้ฟังก์ชันเดิมแบบนี้เลยนะคะ รถปี
ค่ะ
สองพันสิบห้า นะคะ ได้ฟังก์ชันวิทยุเดิมๆแบบนี้นะคะ สามารถล็อกคลื่นนะคะ ได้ หก คลื่นนะคะ
อะฮะ
มีในส่วนของช่องเล่น ซี ดี นะคะสามารถใส่
ค่ะ
ซี ดี ได้นะคะ
ค่ะ
เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อได้ รวมถึงปุ่มปรับระดับเสียงจะเป็นแบบหมุนแบบนี้นะคะ
อือฮึ อา
ทุกคนจ๋าอ่ะตรงนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้ใช้งานง่ายนะ
โอเค ใช้งานง่ายนะ
อ่ะ
ไม่ยุ่งยากนะคะ
ใช
ก็จะเป็นแบบปุ่ม
่
อะไรงี้ ไม่แบบ ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนแบบพวก touch screen หรือที่เป็นแบบเข้า ต้องเข้าไปลึก ๆ อะไรอย่างงี้อา
ใช่ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยด้านล่างจะเป็นแอร์นะคะ แอร์ก็จะเป็นแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ
แอร์ อืม ค่ะ
สามารถใช้งานด้วยมือนะคะ <laughs> ใช่แล้ว
เป็นแบบ มือ เออหมุน มือหมุนนั่นเอง ใช้มือเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เป็นแบบ touch อะไร แต่เป็นมือหมุนแทนนะอา
ใช่ อันนี้อาจจะทัชต้องทัชแบบรุนแรงหน่อยต้องกดตึกๆแบบนี้นะคะ
<chuckles>
ทุกคนจ๋า
อา
อ่ะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ทุกคน
ค่ะ
ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของเบรกมือนะคะ
อืม
ไม่ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าเนาะ เป็นแบบธรรมดานะคะสำหรับคันนี้
ค่ะ
ก็สำหรับคันนี้นะคะ ภายในได้โทนสีดำทั้งหมดรวมถึงเบาะ
เบาะ
เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ
อา
ทุกคนจ๋า
เบาะผ้า
นั่งสบายมากๆเลยนะ
ค่ะเบาะผ้าสีดำ
เออ มันมันกระชับลำตัวมากเลยสำหรับคันนี้นะคะ ภายในกว้างนั่งสบายรถดีไซน์แบบนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็รวมถึงพวงมาลัยของเขาอ่าพวงมาลัยมีอะไรพี่อุ๋มอิ๋ม
พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็ด้านอ่าด้านนี้นะคะ ก็คือสามารถไปนี่เลือกเมนูได้ ก็จะเป็นที่หน้าจอด้านบนนะคะ เลือกแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มเสียงนี่เห็นไหมตรงนี้นะคะถ้าเราฟังเพิ่มเสียงอยู่เมนูอะไรอย่างนี้นะจ๊ะนี่
ใช่แล้ว ใช่ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเลือกหน้าจอได้เลยนะคะมันก็แสดงผลหน้าจอด้านนู้นเลยนะคะ
ใช่เปลี่ยนหน้าจอได้ อ่า นี่นี่นะคะ
อ่ะ แบบนี้
นี่ประมาณนี้นะ ก็เลือกได้ โอเค
ใช่แล้วนะคะ ก็สำหรับคันนี้เนาะ Honda Civic นะคะ
ค่ะ
ปี สองพันสิบห้า เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ของเรานะคะ
อ่ะ
ฟังก์ชันภายนอกภายในสำหรับใครหลายๆคนนะ
ค่ะ
อาจจะดูแบบธรรมดา
อ่าค่ะ
อ่าแต่คันนี้สำหรับคนที่มีงบประมาณสักไม่เกิน ห้าแสน
อือหือ
ก็สามารถออกรถคันนี้ได้เลยนะคะทุกคน
อ่า
บอกเลยฟังราคาแล้วจะตกใจมาก
นะคะ
เพราะว่ามันถูกมาก
เท่าไหร่เอ่ยคะอยากรู้แล้ว
อ่ะ คันนี้นะราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน
อ่าสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทคันนี้
บาท อ่า ใช่แล้วนะคะ คนที่แบบว่าไม่มีเงินดาวน์
อ่าฮะ
ไม่มีเงินดาวน์อยากได้รถไปขับ
ค่ะ
คันนี้ออกรถพันเดียวนะทุกคน
ออกคันเดียวใช่
ออกรถพันเดียวนะจ๊ะ
ค่ะ
พันเดียวเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะคะ อ่า ดีไซน์รถคันนี้เราพามาดูแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปเปรียบเทียบฟังก์ชันใหม่รถที่ปีใหม่กว่านะคะ
อ่ะ อ่า
ว่าเขาจะมี อะไรที่แตกต่างกันออกไปบ้างป่ะ
โอเคค่ะ
อ่า ก็สำหรับคันนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็สามารถทักเข้ามากันได้เลยนะคะ สามารถติดต่อกันได้เลยนะ ใครที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ
ค่ะ
กับโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเป็นแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็เป็นเจ้าของได้แล้ว
ใช่แล้ว อ่ะ
อ่า นี่เลยเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันบ้าง
นี่อีกคันหนึ่งให้เทียบกันจะๆดูจากด้านหน้าก่อนไหมทรงด้านหน้าก็จะเปลี่ยนไปเนาะ
ใช่แล้วนะ
มีความแบบหล่อโฉบเฉี่ยวดูเท่มากยิ่งขึ้นนะ
อ่ะให้เปรียบเทียบกันแค่ตัวรถภายนอกกับภายในอ่ะ
อ่า
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะคะคันนี้อาจจะแบบว่ากระทัดรัดหน่อย
ดูด้านหน้า เล็กลงมานิดนึง
ใช่แต่สำหรับคันนี้ก็จะดีไซน์แบบกว้างกว่าใหญ่กว่านะคะ
อะไรอย่างงี้ ใช่
แล้วก็มีอุปกรณ์หลายๆอย่างนะคะ
อ่า
ที่เพิ่มเติมเข้ามา
ใช่ค่ะนี่งี้
อ่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ คันนี้นะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟด้านหน้าแบบนี้นะคะ กระจังหน้าโครเมียมเนาะ แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาก็คือไฟตัดหมอก
อ่า
นะคะ คันนี้จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะแต่ว่าคันนู้น
ค่ะ ด้านล่างอ่า
คันนู้นจะไม่มีนะคะจะมีแค่ไฟโปรเจคเตอร์
คันนู้นไม่มีไฟตัดหมอก
แล้วก็ไฟปกติเท่านั้นเองนะคะ
ใช่
อ่ะ
อ่ะ อย่าพาชมรอบคันไหมอ่ะ
ดีไซน์รถ ไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆรถกันเลย
อ่ะ
อ่ะ
อ้าว
มาทางไหน ทางนู้นหรือทางนี้ดี
อ่ะทางนู้นก็ได้ทางนู้นตากล้องจะได้เดินง่าย
อ่ะมามาทางนี้ง่ายกว่า
อ่ะไปค่ะไป
อ่ะ ดีไซน์รถคันนี้นะคะ
อืม
คันนี้บอกก่อนเลยว่าเป็น Honda Civic เอฟ ซี
ค่ะพี่
อ่ะที่หลายๆคนที่แบบว่าต้องการอยู่ตอนนี้นะคะ
ถูกต้อง
เพราะว่ารถสวยดีไซน์สปอร์ตมากนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะเครื่องยนต์
ค่ะ
หนึ่งจุดแปด เช่นเดียวกันนะคะ
อา
อ่ะดูดีไซน์รถกันได้เลยนะคะ คันนี้นะกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ รูปแบบใหม่เรียวๆ สวยๆเลยนะคะ สปอร์ตมากๆ รวมถึงตรงนี้นะคะขอบประตูนะคะ และที่จับประตูนะคะ เป็นโครเมียมอีกด้วยนะคะ
โครเมียมแล้วด้านบนอา
อ่ะอันนี้เราจะไล่ไปทีละอย่างให้ให้แบบว่าลูกค้าได้เห็นกันเลยนะ
ให้รู้เลยให้เห็นแตกต่างกันเลยภายในคลิปเดียวคือรู้เลยว่ามัน
ใช่ ใช่นะคะ
ต่างกันยังไงบ้างนะคะอาไป
ถูกต้องไปเราจูงมือกันไปดูไป
จูงมือ
ไปนะคะ
มาค่ะ
อ่ะ
มา
มามาแล้วมามา
อา มาดูด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นทรงนี้เนาะ ตูดที่แบบใครๆเห็นก็ชื่นชอบเท่อะ
ใช่ มันดูดีไซน์แบบโฉบเฉี่ยวมากเลยนะสำหรับคันนี้อ่ะดีไซน์ไฟนะคะ
ใช่ เออ
ไฟเบรกด้านหลังของเขานะ จะเป็นรูปตัว C แบบนี้ทั้งสองข้างนะคะทุกคน อ่าตัว C ฟึบๆแบบนี้เลยนะคะ
โฉบเฉี่ยว โอเคค่ะ
อ่ะดูโฉบเฉี่ยวนะคะ
อา
อันนี้มีมีน้องเซลล์คนใหม่เขาเรียกว่ารถรถตูดฉลาม
รถตูดฉลาม
อ่ามันดูโฉบเฉี่ยวนะคะ เหมือนฉลามเขาบอกมานะคะอ่ะแล้วก็จะมีด้านกลางนะคะ ทั้งสองข้างจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ
อา
ไฟท้ายไฟเบรกนะคะ ไฟเลี้ยว
ค่ะ
แล้วก็คันนี้นะคะ มีในส่วนของกล้องมองหลังนะจ๊ะข้างหลัง
มี กล้องอา
อ่าระบบความปลอดภัยของเรานะคะ
คันนี้มีกล้อง เนาะ
อ่ะ
โอเค ดูภายนอกกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะว่า
ใช่แล้ว
คันนี้มันปีใหม่ๆเนี่ย อา แล้วก็ราคาเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ฟังก์ชันมันต้องมีเพิ่มแน่นอนอะเดี๋ยวไปดูกันว่าฟังก์ชันภายในเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะคะ
ถูกต้องค่ะ ไป อ่า แค่เปิดประตูออกมานี่คือเห็นหลาย ๆ จุดนะ ที่แบบว่ามันแตกต่างกันมากนะคะทุกคน
อืม
คลิปนี้นะคะรีวิวให้ดูกันจะๆเปรียบเทียบกันจะๆไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ
ค่ะ ค่ะอา
อ่ะ คันนี้นะคะ Honda Civic เอฟ ซี ของเรานะคะ
เริ่มจากอันนี้กันเลยแล้วกันเนาะ
นี่เลย
กุญแจก็เป็น keyless แล้วเนาะพี่พิมขาเนาะ
ถูกต้อง
รถรุ่นใหม่ๆเนาะ แล้วก็เป็นแบบระบบเป็น Push Start ก็จะอยู่ด้านขวานี้
ใช่แล้วนะคะ
อา อย่างงี้นะคะ โอเคนะคะ
อ่าคันนี้นะคะดีไซน์ตกแต่งแบบว่าคอนโซลนะคะ
ค่ะ
ได้เป็นโทนสีดำนะคะ ตัดลงมาจะมีในส่วนของคล้ายกับอ่า
เขาเรียกอะไร
โครเมียม อ่านึกไม่ออก
อา
มันมันแบบว่าฟังก์ชันมันเยอะมากสำหรับคันนี้ แต่ว่าในส่วนของขอบประตูนะคะ รวมถึงสีของเบาะนะคะ
อืม
จะมีในส่วนของสีเบจนะคะ
อา
ตัดกับสีเบจแบบนี้เลยนะคะสวยมากๆนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ระบบของเบาะนะคะ ปรับไฟฟ้าด้วย
ค่ะ สอง สองอันเลยไหม คู่หน้าเปล่า
น่าจะเป็นด้านด้านคนขับ
ของน้องของน้องอันเดียว คนขับอันเดียว
ใช่ค่ะ
อา นี่อะค่ะ ก็เป็นแบบไฟฟ้า อ๋อชนยัง
อ่า
ยัง <laughs> โอเค
<laughs> อ่ะ
อา นะคะ
ปรับคือแบบว่าเรานั่งคนขับเนี่ยคือสามารถปรับไฟฟ้าได้เลยไม่ต้องแบบขยับให้ยุ่งยากนะแค่กดปรับแค่นั้นเอง
ค่ะ อืม ไม่ต้องแบบ แงะ ๆง่า ๆแบบรถก็ต้องขับ แล้วก็แบบต้องอะไร อันนี้ก็แค่แบบ
อ่ะ
เอ๊ะ นิดเดียวอะไรอย่างงี้อ่านะคะ
ใช่แล้วนะคะ อ่ะ มาตรงนี้กันบ้าง ด้านนี้นะคะจะเป็นในส่วนของหน้าจอ
อืม
คันเมื่อสักครู่นี้นะ จะเป็นในส่วนของหน้าจอวิทยุเดิมเนาะ จะไม่มีหน้าจอแบบนี้นะคะ
ใช
จะเป็นในส่วนของวิทยุเดิมทั้งคันเลย
่ อ่ะ
แต่ว่าคันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะคะระบบทางสัมผัสนะคะ
ทัชสกรีนด้วยอ่านะคะ
ไม่ได้ทัชสกรีนแค่ตรงนี้นะ ด้านนี้เนี่ยเห็นเป็นอย่างนี้ก็ทัชสกรีนเหมือนกัน
ตรงนี้ก็ทัชเหมือนกันนี่นะคะ
ใช่แล้วทัชไปทัชมานะคะทุกคน อ่ะ
นี่นะคะ
สามารถเชื่อมต่ออะไรได้บ้างพี่อุ๋มอิ๋ม
ก็นะคะเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ ก็คือสามารถบลูทูธนะคะ พวกนี้ได้นะคะ รวมไปถึงนะคะ สามารถอ่าเชื่อมต่อโทรศัพท์เวลาเราคุยโทรศัพท์เนี่ยก็เชื่อมต่อคุยกับลำโพงในรถได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็สามารถเล่นนะคะ audio เล่นเพลงนะคะ อย่างนี้ได้นะคะ ก็เลือกเป็นแบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ มีช่องใส่ ซี ดี ไหมเอ่ย ไม่มีเนาะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ก็จะเป็นแบบตัว อ่า อุ๊ย มีเครื่องคิดเลขด้วยค่ะคุณขา เขาเอาไว้ทำอะไรอะคะ
เอาไว้คิดเลขสิคะ
บนรถเนี่ยเหรอคะ
ใช่
ดิฉันเพิ่งเพิ่งขึ้นมาแล้วค่ะคันนี้เพิ่งเล่นนะคะ เออ นะคะ ก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ อะไรพวกนี้นะคะ นี่นะจ๊ะ เป็นไง
มันคือแบบมันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านหน้าจอได้เลยนะ
อ่ะโอเค เหมือน อ๋อ
ค้นหาอะไรได้หลายๆหลายๆอย่างนะคะ รวมถึงมีในส่วนของแกลเลอรี่นะคะ บันทึกภาพบันทึกรูป
ภาพ
บันทึกข้อมูลต่างๆ แบบนี้นะคะ สามารถใช้การได้ทั้งหมดเลยนะคะ อ่า
นี่นะจ๊ะ
อ่าเล่นให้ครบ
อย่างนี้นะคะ
เล่นให้ครบนะคะ
ก็คือเหมือนเชื่อมต่อ เขาเรียกอะไรอะ Wi-Fi โทรศัพท์จากโทรศัพท์เราแล้วก็เล่นในนี้ได้ แต่ไม่แนะนำให้ขับไปด้วยเล่นไปด้วยนะคะไม่ไม่โอเคนะคะ
ถูกต้อง ใช่แล้วนะ ส่วนระบบฟังก์ชันแอร์ของเขานะคะ
อ่า
ก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะ คันนี้ก็จะมีในส่วนของ
ค่ะ
อ่าไล่ฟงไล่ฝ้านะคะแล้วก็เป็นแอร์ที่แบบว่าเป็นระบบมือหมุนเนาะคันนี้นะคะ
อ่าฮะ อืมอืม
คันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นแอร์ในส่วนของระบบอ่าดิจิตอลนะคะ
นี่ค่ะ
ที่แบบสัมผัสตุ๊ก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 อย่างนี้นะคะ
อ่า
แต่ว่าคอนโซลด้านกลางของเขานะ
ค่ะ
จัดมาได้แบบว่าเป็นระเบียบมาก
อืม
ไม่เกะกะเนาะ
ใช่ค่ะ
คือแบบเป็นระเบียบมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ มีอ่า Econ Mode นะคะปุ่มประหยัดพลังงานนะคะ
อ่านะคะ
รวมถึง
ตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้า
เบรกไฟฟ้าใช่แล้วนะคะ
นี่นะคะ ใส่น้องใส่น้ำ
ตรงกลางตรงนี้ก็ใส่ของได้วางแก้วได้นะคะ
ใช่ เยอะอยู่นะ นี่อ่าติดไหมคะติดค่ะ
ใช่ อ่ะ ส่วนเบาะด้านหลังนะคะ ก็กว้างมากๆเลย นั่งได้หลายท่านเลยคือรถมันขยับไซส์อยู่แล้ว
อืม อ่า ใช่
ขยับไซส์ขึ้นมากว้างกว่าเดิม มันก็จะนั่งได้หลายท่านมากกว่าเดิม แล้วก็นั่งแบบสบายมากๆถูกต้องค่ะ
นั่งแบบไม่เบียดทีนี้ไม่เบียดไม่แบบไหลชนไหลไม่เบียดเสียดแล้ว ก็คือรถกว้างขึ้นก็จะนั่งได้แบบมีความแบบสบายไม่อึดอัดเนาะพี่พิมพ์เนาะ
ใช่แล้วนะคะ
อ่ะ มีอะไรอีกพวงมาลัยนี่พวงมาลัยนะคะ
ระบบพวงมาลัยของเราอ่า
ก็จะเป็นนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะตัวนี้นะ ก็สามารถนะคะเลือกเมนูได้ละค่ะแล้วก็กดเปลี่ยนต่างๆอะไรพวกนี้ได้กดอ่ารับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ speakerphone นะคะพวกนี้เพิ่ม volume นะคะเวลาฟังเพลงอะไรตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็สะดวกสบาย ฝั่งนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะคะ ก็ สามารถเพิ่มเร่งความเร็วนะคะ โดยที่อ่าปลายนิ้วได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะคะ เหยียบแต่เบรกอย่างเดียวอ่า
ใช่แล้วนะคะ
นะคะ
พิเศษมากคันนี้มี Cruise Control หน้าจอสัมผัสนะคะ
อ่าใช่
มีระบบหลาย ๆ อย่างนะคะ สั่งงานผ่านหน้าจอได้เลยนะ
เพิ่มขึ้น อ่า
อ่ะรวมถึงตรงนี้เนี่ย
รวมไปถึง
คือ
เขาเรียกอะไรรูปทรง
ใช่
ก็จะมีความเป็นแบบ คือดูแบบไฮเทคเกี่ยวในปีใหม่ๆ
ถูกต้องค่ะ
ก็จะมีความแบบทันสมัยดู modern มากยิ่งขึ้นอ่า
ใช่แล้วค่ะ
นี่
ก็สำหรับคันนี้นะคะใครที่สนใจนะ
ก็จะ ใช่
บอกเลยนะ ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ
ฟังก์ชันภายในเยอะ รถกว้าง
อ่า
ดีไซน์หรูสปอร์ตนะคะ
ถูกต้อง
อ่าเหลือบไปเห็น เหลือบไปเห็นล็อกประตู
ค่ะ อ่าฮะ
อ่ะอันเนี้ยปกติเราจะมีแค่ฝั่งคนขับ
อือฮึ
แต่ว่าอันนี้
อ๋อฝั่งนู้นก็มีเหรอ
คนนั่งด้านข้างมี
อ๋อ
ไม่ต้องรอให้คนขับปลดล็อกให้นะ
แบบ
เราปลดล็อกได้เองเลยนะคะ
เปิด เออ นี่นะ
เออ เพิ่มเข้ามาหลายอย่างเหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้
ก็เป็นแบบไฟฟ้าพวกนี้อะไรแล้วนะใช
ใช่แล้ว เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ
่
ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อผ่านทางช่องทางที่เราอ่าปักลิงก์ไว้ให้ หรือว่าเป็นเบอร์โทรก็ได้นะคะ
ค่ะ
สามารถโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลงไปแจ้งราคากันข้างนอกดีกว่าป่ะ
ไป แจ้งราคาแล้วก็โปรโมชั่น
ใช่แล้วอ่ะอ่ะก็สำหรับคันนี้นะคะ Honda Civic เอฟ
เออ
ซี ของเรานะคะ
จะลุกนั่งลำบากนิดนึงนะอ่า
ร่วมกับโปรโมชั่นออกรถใช้เงินเพียง
ค่ะ
หนึ่งพัน บาททั้งสองคัน
ถูกต้องใช่แล้ว
นะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดแสน
บาทนะคะ
อือฮึ
ด้านนี้นะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะคะ
อ่า
ปี สิบห้า และปี สิบเก้า นะจ๊ะทุกคนนะ
อืม ค่ะ
ใครที่สนใจคันไหนนะคะก็สามารถเข้ามาเลือกดูเลือกชมได้เลย
ใช่
หรือว่าติดต่อผ่านช่องทาง YouTube หรือว่าช่องทางแฟนเพจก็ได้นะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
เพราะว่าเราจะมีเบอร์เจ้าหน้าที่เซลล์ปักไว้ให้นะคะ
อ้าว
ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ทั้งสองคันนี้
ก็เผื่อแบบมองหาอยู่นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบนะคะแล้วก็แล้วแต่งบประมาณจำกัดของแต่ละคนก็คือสามารถเลือกได้นะคะ แต่รับประกันว่ารถของเรานะคะทั้งสองคันนี้นะคะรถที่นี่รวมไปถึงคันอื่นๆเนี่ยเรียกได้ว่าคือของเราเนี่ยไม่มีการย้อมแมวคัดมาอย่างดีนะคะ
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
รถมีคุณภาพแล้วก็มีการวารันตีมอบให้เนอะพี่พิมพ์เนาะอ่า
ถูกต้องค่ะ การรับประกันต่างๆนะคะ
ใช
จากทางร้านก็ยังมีเพิ่มมาอีกนะคะ
่
รับประกันแบตเตอรี่นะคะ
ค่ะ
หนึ่งปี รับประกันเครื่องเกียร์ หก เดือนนะคะ มีบริการหลังการขาย
อ่า
พร้อมของแถมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ถูกต้องอ่ายังไงก็ฝากไว้แล้วกันเนาะพี่พิมค่ะคลิปนี้เนาะหวังว่าแบบจะเป็นประโยชน์นะคะ หลายๆท่านที่แบบว่าสอบถามมาแล้วก็กำลังแบบตัดสินใจอยู่ว่าจะเออเอาคันไหนดีก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้ทุกๆคนเนี่ยนะคะพี่ๆทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นอ่า
ใช่แล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ
ค่ะ
คันนี้หรือว่าคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์
ค่ะ
เก้า สี่ เก้า สอง สาม หก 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 นะคะ
ใช่โอเค
โปรโมชั่นใช้เงินออกรถ หนึ่งพันบาทนะคะ
ถูกต้อง
ควบคุมทั้งสองคันนี้แน่นอนนะคะ
ค่ะ
หรือว่าอยากได้คันไห สนใจคันไหนเพิ่มเติมก็โทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ
ใช่นะคะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
อ่ะ
ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แต่ว่าคลิปหน้าเราจะมีรถอะไรเพิ่มเติมเข้ามา
ค่ะ ถูกต้อง
ฝากกดติดตามไว้ด้วยอ่า
ใช่แล้วค่ะ ไว้กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากอีกช่องทางหนึ่งช่องทาง YouTube เนอะ
ใช่แล้วค่ะ
กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดอะไรนะสั่นกระดิ่งไว้นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดนั่นเองค่ะ
อ่าก็สำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์กับพี่อุ๋มอิ๋มนะคะ ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ